หมอลำดารา100%ต้าวหยองยุคลเดชหรือว่าต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์พี่น้องครับผมหนุ่มเจียรามีโอกาสไปงานแถลงข่าวเปิดโตหนังเนาะสวรรค์บ้านนอกกกอก The Culture ออนซอนอีสานพี่น้องครับผมนี่ยูเซนทันเวอร์นี่พี่น้องครับผมไปปุ๊บไปพ่อต้าวหยองพี่น้องครับผมโอ้ต้าวหยองกำลังมีผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเลยพี่น้องครับกับท็อปไลน์นั่นก็คือพี่สอนน้องเป็นการ featuring กันระหว่างต้าวหยองกับท็อปนารากรจากทางระเบียบวาทศิลป์พี่น้องครับผมไปเจอบ่ได้ว่าสิเขาหาง่ายเขาโตได้เจอเล่าง่ายได้พี่น้องครับต้าวหยองหมอลำดารา100%ซื้อลุ่มซื้อรอมพี่น้องครับซื้อฮักซื้อหอมสัมภาษณ์นั่นนี่โน่นเอามาเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้องครับผมนี่เลยต้าวหยองบอกว่าสื่อรุมสัมภาษณ์ก่อนเริ่มงานแถลงข่าวเลยครับวสันพูดนะ นี่หมอรำดารา100%พี่น้องครับผมโอ้ อ่อนซ่อนเพลินนะฮะซื้อว่าสันตละซื้อหลายสำนักเลยพี่น้องครับผมให้ความสนใจในตัวต้าวหยองเนาะ นั่น นี่เห็นบอ พวนนะพี่น้องครับผมออร่าดารา ออร่าของการเป็นแบบ ศิลปิน นี่ล่ะพี่น้องครับ ต้าวหยองนี่คือบอกเลยว่าซื้อรักซื้อหอมอิหลีพี่น้องครับผมผู้ใดก็อยากสัมผัสเล่านะฮะอยากคุยกับเล่านะครับผมนี่คือภาพบรรยากาศพี่น้องครับผมจากงานแถลงข่าวหนังนะฮะสวรรค์บ้านนอกกกอก The Culture ออนซ่อนอีสานพี่น้องครับซึ่งหนังเรื่องนี้เนาะ พี่สมยศกับเป็นคนกำกับนะฮะพระเอกก็คือเต๋าเชษฐพงศ์นะครับผมดูแลโดยท่านแลมโบอีสานนะฮะที่นี่พี่น้องครับต้าวหยองยังไม่จบแค่นี้เด้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวมีโอกาสไปโชว์ในงานพร้อมนะฮะซึ่งไปโชว์ในงานนี่กับว่าธรรมดาอีกพี่น้องครับผมแม่แม่ FC เกาะขอบเวทีแบบจ้าเต็มสุขุสุขคนเลยแล้วก็ต้าวหยองบอกว่าจังสี่นะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ก็ดีทางหน้าเวทีหรือว่าทางหน้าจออบอุ่นทุกครั้งที่ได้ออกงานแล้วก็มีแม่ๆตามมาหามาให้กำลังใจผมตลอดเลยเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นและประทับใจไม่รู้จะบอกอะไรนอกจากรักและขอบคุณทุกคนนะครับผมนี่พี่น้องครับผมบรรยากาศนะฮะ พ่วนนะ หลังจากซื้อลุ่มรอมปุ๊บขึ้นเวทีปั๊บนี่นั่นเห็นบอพี่น้องครับผม ปังอิหลีต้าวหยองนี่ปังจริงๆนะฮะ นั่น เอาพี่น้องครับผมนี่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกันแล้วกันพี่น้องครับผมสำหรับต้าวหยองยุคลเดชระเบียบวาทะศิลป์นะฮะถือว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงจากภาพยนตร์สวรรค์บ้านนอกกกอกเดอะเคาเจอร์ออนซ่อนอีสานพี่น้องครับผมกำกับโดยพี่สมยศนะฮะศรีสมบูรณ์และกับด้วยการสร้างโดยท่านแรมโบอีสานนะครับซึ่งสิเขาร่องสายกับวันที่ 11 มกรานี่แล้วนะพี่น้องเนาะไปเจอไปเมืองใดในโรงหนังเด้อพี่น้องเด้อ SF ทัวร์ประเทศเลยนะครับผมและเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ห้ามพลาดนุ่มเจระขอดักดอกจันโตตัวโตเลยก็คือ เหมือนกันเลยนะฮะ 11 นี่คือกันพี่น้องครับผม 11 มกรานี่คือกันนะฮะปล่อยแน่นอน100%กับผลงานเพลงพีสอนน้องต้าวหยอง featuring กับท็อปนารากรระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องครับผมถือว่าเป็นผลงานเพลงภายใต้บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ของเฮาอย่างเต็มรูปแบบแล้วก็เป็นผลงานเพลงที่คุณพ่อทวีชัยของเฮาพี่น้องครับผมพร้อมที่สร้างสรรค์พร้อมที่สิบว่าให้มู่เจ้าได้เมืองกันพี่น้องครับเห็นความน่ารักของพี่ซ้ายกับน้องซ้ายเต้าท็อปและต้าวหยองพี่น้องครับล็อกไว้เลยวันที่ 11 พี่น้องครับผมไปที่YouTube ของเฮานะฮะนั่นก็คือ Top Line Music Official นะครับผมพอปล่อยปุ๊บขอได้บอ1วัน1ล้านวิวขอแบบ1วัน1ล้านวิวเลยพี่น้องครับสำหรับผลงานเพลงพีสอนน้องและที่สำคัญพี่น้องครับผลงานเพลงนี้นะฮะเป็นการฉลองครบรอบ 60 ปีระเบียบวาทศิลป์ซึ่งท็อปไลน์ไดมอนด์ก็จัดให้เลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย